คุณร็อกครับ เรามาพูดคุยกับเชฟล็อกกันนะครับคุณล็อกครับเห็นบอกว่าอาชีพของคุณเนี่ยเคยเคยทำเป็นเชฟทำอาหารอยู่ที่โรงแรมดังด้วย
ครับผม ครับ ครับผมผมจะทำอาหารที่ชื่อว่า Spanish Pan Cheese แรงเยอะต้องทำเราก็ต้องหั่นหอมกันครับ
โอ้ คล่องแคล่วแหม่
เพราะว่าผมจะไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะเพราะว่ามันจะ
มาถึงท่านที่สามนี่นะครับ เขาเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่เป็นเจ้าของโรงงานกระจกและอลูมิเนียมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณสตางค์สวัสดีครับขอต้อนรับคุณสตางค์นะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะฮะ
ครับผม
วันนี้เขาจะมีความสามารถในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาล
ผมล้อเล่น <laughs> ก็นี่นะครับ
คุณไม่หลิวเตอร์หัวเหรอครับ อ่า
ด้วยความรักครับ
โอ้โหมัดด้วยความรัก
<laughs>
มัดด้วยความรักนะฮะ
แล้วผูกโบไว้
แล้วจะสั่นทำไมคะ
และนี่ก็คือความสามารถนะครับของทั้งสามหนุ่มในค่ำคืนนี้มาถึงช่วงนี้ครับช่วงที่สามสาวนั้นจะต้องทำการลงคะแนนความประทับใจ
คุณเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
อ่าบางโอกาสครับ
ค่ะ แล้วมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์คะ
ชอบครับ
เราเคยเคยมีจินตนาการว่าอยากจะมี ที่ไหนบ้างคะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวคุณไฮโซเดี๋ยวนี่คุณเข้าเรื่องเข้าเรื่องนี้เลยเหรอนี่รายการทีวีออกทีวีเลยนะคุณเข้าเรื่องนี้เลยเหรอ
ไม่ มันเป็นรายการของผู้ใหญ่
อยากถามว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ถ้าเกิดเราได้คบกันนะครับ ผมรักคุณและรักลูกของคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดลูกของคุณไม่ happy กับผม ไม่ชอบผม จะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ครอบครัวของเรายัง เดินไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ